ครับตอนนี้เรามาแวะกินข้าว ที่ร้าน ร้านอาหารตามสั่งของป้า นี่ตรงนี้ท้องทุ่งดู ร่มรื่นดีครับนี่นี่ร้านอาหารคุณยายก็ตรงนี้ ไปทางครัวแอร์ออคิด เวทมาปิดไฟหน้าหน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเป๋าวางไว้
เดี๋ยวเผื่อมีของนี่อย่างเงี้ย
ระวังรถนะรถเดินรถมา
เห็นนะ รถวิ่งเร็วเดี๋ยวจะไปตายตรงนู้นตรงนี้มีทุ่งอยู่ อืม เดี๋ยวครับลื่นลม ปิดไฟปิดไฟ ถอยหลังไปให้หมด อ่านั่นน่ะ จัดไฟนี่ตรงนี้ครับเดี๋ยวไปดูฝั่งตรงข้ามหน่อย โอ้มีเรือไปเก็บผักบุ้งด้วยนะ บรรยากาศดีมากเอานี่ ฝนตกนิดๆแล้วก็ครึ้มดี จังเลยครับ โอ้นี่เรือ ไม่ค่อยได้ใช้นานแล้วสงสัยนะ เอาไว้ไปเก็บผักบุ้ง นี่ตรงนี้มันรังนกหรือเปล่านะ นี่รังนกตรงนี้แน่ๆเลยนะ ครับตรงนี้ น่าจะเป็นรังนกแน่ๆสายตาไม่ค่อยดีครับอยู่ไกลหน่อย เขาก็อุตส่าห์สร้างรังนะ ปลอดภัย จากงูลงมากินไม่ได้นะเดี๋ยวที่เห็นไหม รังนก ท้องทุ่งสวยงามครับ เขียวเขียวงามเขียวกระจีเลยตรงนี้ นี่เดี๋ยวนั่งกินข้าวกัน วันเที่ยว จะไปไหว้พระอีกวัดนึงครับที่วัดสว่างอารมณ์นะเคยมาครั้งหนึ่งตอนนั้น ยังไม่เจริญเท่านี้ ตอนนี้เจริญมากครับตรงนี้ถนนสะอาดสะอาดดี ถนนสะอาดดีครับ รถก็วิ่งมา ตัวนี้เป็นแปลงปลูกผักนะ เดินชมวิวนี่ ตั้งแต่ในนี้จะมี มีปลาแน่ๆครับในคลอง คูคลอง เนี่ยเขตอำเภอไทรน้อยครับ นนทบุรีจะมี ร้านอาหารเล็กๆนะนะปลูกต้น ไม้ มีเตยหอมด้วยนะ มีใบกะเพรา ข้างทางร่มรื่น ครับเดี๋ยวเราไปนั่งแบบสั่ง น้ำยาในการขับข้าว วันนี้สั่งอะไรกิน
สั่งผัดพริก
พลิกไปพลิกมานะ
เออเห็นไหมเห็นไหม
ฮะ
ผัดพริกแกงแล้วก็ ไข่เจียวแล้วก็ ต้มยำ
ไข่เจียวนี่คือจานเดียวหรือว่า
ต้มยำก๋วยเตี๋ยว
แยก
จาน เดียวดิ
กลับอ่ะ
เป็นกับ
ฮะไข่เจียวอ่ะ ไข่เจียวเป็นกับ
อืม
ครับระหว่างนั่ง
ไม่รวมข้าว
รอข้าวก็ดูวิว
ข้าวต่างหากนะ
รถวิ่งไปวิ่งมาก่อนครับ วางกระถาง หอมน้ำปลา
ข้าวเขากินข้าวถุงหรือเปล่า
มีน้ำจัง
น้ำที่
อ๋อหอมไหมอ่ะ
ไม่เอา
สีเหลืองมันไม่กินสีเหลือง
เอาไปดิ
คือขโมย
ไม่ใส่
วันนี้อัดอยู่นะ
อ่ะ
เสียงเสียง
ให้ขโมย
มีเพลงไหม ครับระหว่างที่รอนี่ก็ กินแคบหมูไปก่อน อืมกรอบ
กินปลาทองไปเลย
บ่ายสองโมงครึ่งครับได้
ยายเป็นไข่เจียวหมูสับก็ได้นะคะ
ได้เวลาเที่ยง มีปลาทองด้วยนะ
นี่มุมประมาณ
เห็นไหมเห็นชัดเจนไหมภาพ
ชัดชัดชัด เอาตัวเกะกะออก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปดูปลาทองหน่อยก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น
เอาตัว
หมูหมัก
เอาตัวเกะกะออกครับ
รถกำลังวิ่งมาครับ ให้ลูกค้าไปไปช่วย ทำกับข้าวด้วยครับ
กินอีกไหม อืม อ๋อ
น้องเอาสูตรคุณยายนะไม่เอ่ออย่าเอาสูตรตัวเองนะเอาสูตรคุณยายเราจะได้เปลี่ยนรสชาติบ้าง
บอกเลย
เอาเลยค่ะ
เขาบอกว่าเอาสูตรยายทำ
สูตรสูตรยายมันมันโบราณมันจะไม่เหมือนสมัยใหม่นะ
โบราณนะครับดีโบราณนะดี
เขาจะกินฝีมือข้างนอกค่ะเขาไม่อยากกินฝีมือที่บ้านนะ มาข้างนอกก็กินที่นอก
อ่า เปลี่ยนใจแล้ว
ครับ นี่บรรยากาศริม
เดี๋ยวไปบ้านอย่างง้อนะ
ครับ
คุณไข่อะไรป่ะ
ฮะ
ไข่เป็ด
อ๋อก็ดีไข่เป็ดก็ดี
ไข่เป็ดเราไม่เคยกิน
แต่ อันนี้ เขาหลานชายเขาเลี้ยงกับบ้าน
นะคะ
เลี้ยงธรรมชาติ
อ๋อ
ไข่มันถึงได้แดง
เขาขายด้วยป่ะคะ
ไข่แดงด้วยนะ
เขา
เดี๋ยวไปดูปลาทองตรงนี้หน่อย
เขาบอกไม่ค่อยชัด ตอนก่อนมันชอบซื้อก็เอาปลาทองมาค่ะ
นี่มีปลาทองเฝ้าร้าน สองตัวเหรอเป็นเพื่อนกันนะเนี่ย
แต่เอามาวางเราขายดีมาก
นี่นี่นี่อยากจะมาเล่นด้วยมั้งเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ไหม หิวเหรอ สงสัยจะหิว
ฝีมือยายไม่กินฝีมือหนูแล้ว
มันก็เหมือนเหมือนกันนะ
เนี่ย ปลาทองนี่อายุยืนด้วยนะ อืมครับครัวคุณยาย สไตล์บ้านทุ่งครับ เรากำลังอยู่อำเภอไทรน้อยครับตอนนี้ นี่ เห็นยายแล้วคิดถึงแม่ อืม อ่าครับรอรอกันต่อไปดูรถวิ่งไปวิ่งมา ตามน้ำหมดเลยเนาะ
ก็
น้ำท่วมใหญ่ปีนั้นนะสิปีห้าสี่อ๋อนี่
ตำลึงก็สวยสวย
คงไม่เหลือเลยนะ
ตำลึงธรรมชาติธรรมชาติ
โอ้บึงใหญ่เลยนะเนี่ยนะ
ใหญ่ค่ะ
บึงใหญ่
ตอนนี้เลี้ยงไว้คู่หนึ่ง โตเยอะตัวใหญ่
แล้วก็มีลูก
มีเปล่าก็ไม่รู้มันก็ไปมันตามเรื่องตอนนี้ก็มี
พอ อ๋อ
ดูจะมีปลามันคู่ปลาสะโดปลานิลปลาอะไรพวกนี้
โอ้
เยอะหลายอย่าง
ครับลึกไหมครับเนี่ย
ลึกเหมือนกันแค่
ลงไปสิคะ
แค่แค่หน้าอกเดินเข้าไปดูได้ค่ะเข้าไปนี้ก็ได้
อ๋อลึกลึก
ลงไปเลยค่ะตรงนี้ค่ะ
โอ้ลงไปเลยขึ้นไม่ไหว
ไปนู่นดิ
ไม่ได้
เดินเนี่ยเดินไปทางเตียนเดินเข้าไปหมาไม่กัด
เออ ครับเดี๋ยวลองลองไปดู
มันงับเฉยๆไม่กัดค่ะ รับรองว่าไม่กัดมันเห็นมันโอ้โหมันก็ต้อนรับเขาเรื่อยไป
อ๋อมาเป็นมิตรนะ
ไม่กัดไม่กัดงับเฉย
เดี๋ยวเราไปดูกันเวทเวทเราไปดูที่ริมสระกันไป เนี่ย เลาะไปทางด้าน ข้างคลอง นี่ บ้านคุณยาย
คลองเจ้ามาเลยมาแล้ว
แกแหกข้อตรงนี้อ๋อตรงนู้นมีบ้านคนไหมครับเนี่ยเข้าไป
อ๋อพวกนี้แม่ก็เดินเลี้ยวเข้าไปได้เลย
ทางนี้นะ
อันนี้เขาเป็นเพิง
อ๋อเป็นเพิงนา นี่เราไปดูตรงนี้ครับ โอ้เป็นสัตว์ โอ้โห มีห้องน้ำด้วยเนี่ย อ๋ออ๋อข้างๆตรงนู้นนี่ไง นี่ต้นอะไรเนาะ ต้นสะเดาครับนี่ ต้นสะเดา ตอนนี้เป็นเพิงนาเวลาเกี่ยวข้าวนะ นี่มีห้องน้ำด้วยล่ะ โอ้ท้องทุ่งเขียวขจีครับตอนนี้ เรามากินอาหารที่ร้าน คุณยาย กำลังจะเดินไปชมวิวข้างๆตรงนี้ มีกะเพรามีโหระพาตรงนี้ครับ มีกล้วย บรรยากาศดีครับนี่ โอ้นี่นก นกกระยางมาตายตรงนี้เนาะ องค์ใจสิ้นอายุไข ครับ บรรยากาศดีครับตรงนั้นเป็นต้น ใบยอใบยอนี่เป็นยาเป็นอาหารอย่างดีครับ นี่ต้นกล้วยออกลูก เป็นใบกล้วยตรงนี้ นี่เป็นสระของ คุณยายร้านอาหารเมื่อกี้ครับ ก็มีปลาชะโดมีปลา นี่มะพร้าวน้ำหอมแน่ๆ แต่ตอนนี้รู้สึกถึงความเย็นลมพัดมาครับ ลมพัดมา ร่มรื่นเลย อืม วันนี้อากาศดีจังเลยมีนก นกมาจับปลาอยู่ริมโน้นนะครับดูดิ ฮะ นกมาจุ่มจับปลาอยู่ นี่ไงนกกินปลา วันนี้ได้สักตัวหรือยังก็ไม่รู้นะ สู้ต่อไปตาเกชิ อืม นะ เนี่ยท้องทุ่งกระจี เขียว ลมพัดเย็นมากครับวันนี้ แต่จะไปไหว้พระที่วัดสว่างอารมณ์ต่อครับเมื่อกี้เข้าไปแล้วล่ะ แต่หิวข้าวก็เลยต้องมา ข้าว รับประทานก่อนครับเลยพา ท่าน เอฟ ซี ทั้งหลายมาเที่ยวครับ โอ้วันนี้เราไม่ได้อัปโหลดหวยครับเดี๋ยวรอ สักสองสามวันนะครับจะทำ เพราะว่า ช่วงนี้เหนื่อยมากสมองไม่แล่นครับต้องมีสมาธิ ดีๆก่อนนะครับช่วงนี้เราก็ชม ชมธรรมชาติไปก่อนครับเดี๋ยวเราก็มา ทำหวยกันต่อครับสักสองสามวันนะ เดี๋ยวจะลุยห้อง วี ไอ พี ให้ได้ก่อน โอ้ตายละเสียง พูดเลย สต็อปยัง กำลังเดินขึ้นเนินครับขึ้นถนน เมื่อกี้เราเลาะลงมาข้างๆตรงนี้ เดี๋ยวจะเอาอาหารปลามาโปรยดูสิ ที่เราซื้อมา ว่าจะเลี้ยงปลานะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำแป๊บๆครับห้องนี้มีห้องน้ำอยู่ มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเข้าห้องน้ำแป๊บนึง อ่าเดี๋ยวจะให้ดูแป๊บนึงครับ อันนี้กำลังเหยียบไป ปั๊บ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 นี่มีต้นไผ่ด้วย มีใครอยู่ไหมเอ่ยมีน้ำไหม เห็นไหมครับนั่นแหละ